เล่าขานตำนานไทย ขอนำเสนอเรื่อง กบเลือกนาย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบฝูงหนึ่ง อาศัยอยู่ในหนองน้ำใหญ่ พวกมันใช้ชีวิตกันอย่างอิสระ ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครสั่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกมันกลับรู้สึกเบื่อ
กบจึงพากันอธิษฐานต่อพระอินทร์ว่า ขอพวกเรามีนายสักคนเถิด จะได้มีคนสั่ง จะได้รู้สึกมีระเบียบ
พระอินทร์ได้ยินคำขอ จึงส่งท่อนไม้ใหญ่ลงมา ท่อนไม้ตกลงกลางหนอง กบทั้งฝูง ตื่นเต้นวิ่งมาดู แต่ท่อนไม้ เงียบ ไม่พูด ไม่ขยับ ไม่สั่งอะไรเลย แรกๆก็ดีใจ แต่พอผ่านไป กบก็เริ่มปีนขึ้นไปเล่นบนตัวไม้
แบบนี้ไม่สนุกเลย พวกกบบ่น พวกมันจึงอธิษฐานพระอินทร์อีกครั้ง พระอินทร์เลยส่งมาให้ นั่นคือ ตุ๊กตาลม
ตุ๊กตาทำจากผ้าใบสูงเท่ากบ10ตัว ส่ายหัวไปมาทุกครั้งที่ลมพัด แต่ก็ยังไม่พูดไม่ทำอะไร กบเลยเล่นสนุกสนานอยู่กับตุ๊กตา และตั้งไว้เฝ้าหนอง หัวเราะครืนกันทั้งวัน เจ้านายเราเท่จัง แต่ก็ยังไม่รู้เรื่อง
พวกกบเริ่มรู้สึกว่าอยากได้เจ้านายที่พูดได้บ้าง จึงอธิษฐานอีกครั้ง ขอแบบที่พูดได้จริงๆเถอะ พระอินทร์ส่งเต่ายักษ์นักเทศน์ลงมา
วันนี้เราจะพูดถึงความพอเพียง การพอเพียงคือการไม่โลภ ไม่หลง ไม่เหลิง เราควรกินเท่าที่จำเป็นและแบ่งปันให้เพื่อนกบ เจ้ากบตัวลาย ข้าเห็นเจ้าแอบซ่อนแมลงไว้ใต้ใบบัว ไม่ดีนะ ธรรมะวันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันพรุ่งนี้เช้า
กบบางตัวตั้งใจฟัง แต่บางตัวฟุบหลับ บ้างก็แอบกระโดดหนี เต่ายักษ์ยังเทศน์ต่อไปไม่หยุดจนถึงเย็น นี่ก็ยังไม่ work กบบ่นกันอีกรอบ
คราวนี้กบขอแบบจริงจัง ขอเจ้านายที่มีระเบียบแต่ไม่ช้าได้ไหม พระอินทร์เลยส่ง แม่ไก่จอมสั่งลงมา แม่ไก่ตัวอ้วน ถือไม้เรียวยืนกลางหนองน้ำ กบตัวลายไปเก็บใบบัว กบตัวเขียวดูแลลูกอ๊อด กบตาโปนไปขัดดอกบัวให้ข้าเดี๋ยวนี้ กบหัวหยิกอย่าทำเป็นเนียน ข้ารู้นะว่าเจ้าแอบหลบอยู่หลังใบบัว ห้ามกระโดดเล่น ห้ามร้องเพลงตอนทำงาน อีก 5 นาทีถ้าบ่อน้ำยังไม่สะอาด พวกเจ้าจะได้ไม่กินยุง และคืนนี้มีการบ้านเขียนรายงานสามใบบัว เรื่องความสามัคคีในหนองน้ำ วันแรกๆ พวกกบทำตามอย่างเกรงใจ แต่พอถึงวันที่สาม ไม่ไหวแล้ว นายจู้จี้เกินไป สุดท้าย พระอินทร์หมดความอดทน งั้นเอานี่ไปละกัน พระองค์ส่งนกกระสาลงมาเป็นเจ้านายใหม่ ไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องเทศน์ ไม่ต้องแต่งตัว มันจับกบกินเป็นอาหารทันที กบทั้งฝูงแตกตื่น ไม่นะ เอานายเก่าคืนมาเถอะ ข้อคิดจากเรื่องนี้ เมื่อได้สิ่งดีอยู่แล้วแต่ไม่พอใจ บางทีสิ่งใหม่ที่ได้มา อาจแย่ยิ่งกว่าที่เราคาดไว้ จงรู้คุณค่าในสิ่งที่มี ก่อนที่จะไม่มีให้รักษาอีกต่อไป